อาจารย์โกย
เฮ้ย <laughs> เอ็งหนีไม่รอดแล้วนางปอบ เอาเฮ้ยบอกว่าหนีไม่รอดจะหนีทำไมวะเฮ้ย
อาจารย์เฮง
เฮ้ยโอ้ยมึงจะมาหิวอะไรตอนนี้วะ
กูไม่ได้หิว อีเหี้ยเนี่ยเขาโยนมาให้
รีบตามมันไปสิ
เอาหอกมาด้วยเปล่า
โอ้ยจะลังเลหาหอกอะไรละไป
พลังเก๋าเกรียนขั้นเทพ
อาจารย์เพี้ยน ขอบคุณครับท่านโขม
เฮ้ยเอากันถึงตายเลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ย เอาอาจารย์ ไม่ไม่ต้องพูดไปเร็วเร็วเฮ้ยกูยังไม่ได้คืนเดียว
เฮ้ย
ไอ้เวท
เดี๋ยวดิอาจารย์ เฮ้ย อาจารย์เดี๋ยวดิคือคือยังไม่รู้เรื่องคือ
เออไม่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 ต้องพูดไม่ต้องพูดอะไรเลยเน่เน่เน่กูไปอ่ะมีอะไรโทรคุยกันนะเออไปก่อนเฮ้ยเฮ้ย
เออมึงเดินไปเลยป่าที่มันมีต้นไม้มึงดูสิ
อ่า ผมเดินเข้ามาในป่า
เจอแล้วใช่ไหมป่าที่มีต้นไม้น่ะ
อะไรนะ
มึงเดินไปตามต้นไม้ที่มีใบสีเขียวอ่ะเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอมันเองแหละ
ฮะ
มาขึ้นมา อะไรโอ้ยสัตว์เงาตัวเองนึกว่าเธอก็แล้วมาขึ้นมามาลูก มาโอมเพียงเจ้าจงมาเจ้าจงมาเดี๋ยวนี้มามาขึ้นมาลูกขึ้นมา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 ลอยให้พ่อเห็นเลยมาว้าย ข้ากำลัง คิดค้นวิชาเอากันแบบง่ายๆว่าขั้นเทพคอยดูนะเองจะไม่เห็นข้าเลย ระวัง หนึ่ง สองให้กาดไปไอ้ หายไปแล้ว เป็นไงบ้าง
คนไม่เห็นอาจารย์
เออ
เห็นแต่เกลื่อน
ไอ้สัตว์จะบ้าหรือเปล่ามึงก็บอกว่าเห็นแล้วก็สิ้นเรื่องอุตส่าห์เรียนมาทำไมเนี่ย ฮะมีธุระอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะผมไปละ
เออเดี๋ยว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 ไม่มีธุระมึงจะดันด้นมาได้ยังไงมึงต้องมีธุระมึงจะไปไหนโอ้โหทางเดินก็เยอะแยะมึงจะไปเดินทำเหี้ยอะไรในหนามเนี่ย
อาจารย์ ทำไมมันเงียบอย่างเงี้ย
เฮ้ย แต่เขาว่ามันอยู่ว่ะ เขาเริ่มได้กลิ่นตุ่ๆมาแล้วล่ะ
ทุย ยังใช้นิสัยจมูกหมาดมกลิ่นอยู่อีกเหรอ
เวนมึงถุยน้ำลายใส่กูอย่างเงี้ยมึงขอชื่อแม่กูไปด่าเลยดีกว่า
แม่มึงชื่ออะไร
ที่เคลือบ
เยอะจิบหายนั่นแม่กูฮะ
เฮ้ย
นั่นใครอะ
<laughs> ใจเย็นๆพี่น้องป้าป๋ามาแล้ว
โอ้โหเนี่ยมึงยังไม่หายเพี้ยนอีกเลยวะไอ้เพี้ยน
นั่นน่ะสิเวลานี่ช่วยอะไรเองไม่ได้จริงๆนะ
มึงกับสองคนเนี่ยอยู่วัดเดียวกันกัดอย่างกับหมา
มึงโทษกูได้ไงล่ะมันเริ่มก่อนนะเว้ย
อ่ะถ้ากูเริ่มแล้วมึงไม่ตอบจะมีเรื่องไหมล่ะ
แค่ถุยน้ำลายมึงโกรธทำไมวะ
โถ่
ไม่เกินไปมันเกินไปเลยคบกันตั้งนานแล้วมันทะเลาะทำไม
ไม่จะไม่อยาก
อาจารย์ครับ หยุดก่อนครับ ผมผมผมขอแป๊บหนึ่งนะนี่ผมบอกอะไรให้นะภารกิจของเราเนี่ยต้องการความสามัคคีอันใหญ่หลวง
ภารกิจอะไรของมึง
ไปปราบผี
ลาละมึง
ภารกิจเนี้ย ผมมีค่าเหนื่อยให้คนละหนึ่งล้านบาทถ้วน
อยู่แล้วมึง <laughs> ให้ กุมารทองลูกพ่อมีงานทำแล้วมีงานทำแล้วช่วยกันทำมาหากินนะ
โอเค งั้นก็เหลืออาจารย์คงอยู่คนเดียว
เฮ้ยอาจารย์คงตายไปแล้ว อ่ะ ไม่รู้กันเหรอ ฮะ
รู้ อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เป็นอาจารย์คงตายไปแล้วไม่รู้เหรอ
รู้ทำทำไมจะต้องไปบอกใครด้วยล่ะมันไม่ได้เป็นอะไรมันแค่ตาย
นี่ไงปากอย่างมึงไงปากอย่างมึงไงมันน่ามีเรื่อง
เอาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไป จริงๆเลยเชียว
มัน
เออ